สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับผมมาพบกับน้าโชคคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมมาอยู่ในบอลของโครเอเชียนะครับผมดิวิชั่น1อยู่ในคู่ของ โอซีเยค เจอกับสลาเวนเบลูโปนะครับผมสถิติเจอกันมาทุกรายการ 14 นัดล่าสุด โอซีเยค ชนะไป 3 แพ้ไป 3 เสมอ 8 สลาเวนเบลูโปชนะ 3 แพ้ 3 เสมอ 8 5 นัดล่าสุดของ โอซีเยค ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับส่วน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนนะครับผมสลาเวนเบลูโปชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ตารางคะแนน โอซีเยค อยู่อันดับที่ 2 แข่ง 2 นัดยิงได้ 5 ประตูเสีย 1 ประตู มีอยู่ทั้งหมด 6 แต้มนะครับผมส่วนทีมเยือนสลาเวนเบลูโปอยู่อันดับที่ 6 แข่ง 2 นัดยิงได้ 3 ประตูเสีย 2 ประตูมีอยู่ 3 แต้มนะครับผมต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้าน โอซีเยค ทำผลงานที่ผ่านมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมชนะมา 4 นัดแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวนะครับผมทั้งความฟิตทั้งฟอร์มต้องบอกเลยว่าพวกเขานั้นมาเต็มร้อยนะครับผมส่วนทีมเยือนสลาเวนเบลูโปทีมเยือนนั้นนัดล่าสุดแพ้ให้กับ NK โลโคมาติวานะครับผม 1-2 ครับผมแต่ว่าในเกมเยือนพวกเขานั้นทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมชนะในเกมเยือน 3 นัดรวดนะครับผมแต่ดูฟอร์มโดยรวมแล้วเล่นในบ้านของ โอซีเยค ผมว่า โอซีเยค น่าจะเก็บชัยในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนครับผมน้าโชคฟันธงครับ